สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จักกีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า มาโทรคุยเคลียร์ใจกันดีกว่านะครับ สำหรับประเด็นดราม่าไร้สาระ ผมว่าไม่มีใครจริงใจ ลุงกับป้าได้เท่าหมอปลาพี่น้ำฟ้าอีกแล้ว คนอื่นเข้ามาแค่หวังผล แต่หมอปลาพี่น้ำฟ้า เข้ามาหาลุงกับป้าด้วยใจจริง ใจแรกใจยังไงก็คือความสุข คนอื่นเข้ามาหวังธุรกิจ หวังผลประโยชน์จากลุงกับป้า พอหมดผลประโยชน์ก็หาประเด็นมาเป็นกระแสตีห่าง เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เอามาให้เป็นประเด็น แบบนี้ไม่น่ารักเลยครับ ถ้าคนเรามาดี หวังดีกับลุงและป้า ยังไงก็ไปกันได้ วงการบันเทิง วงการมายา ถ้ารักลุงกับป้ามาด้วยใจ ยังไงก็เจริญ ขอบคุณพี่น้ำฟ้าและหมอปลานะครับ ที่ช่วยเหลือลุงพลป้าแตนในวันนั้น ทำให้ลุงกับป้ามีวันนี้ ถ้าไม่มีหมอปลาพี่น้ำฟ้า ประชาชนทุกคนคงได้ยินคำว่า ฆาตกรที่ชื่อลุงพล เพราะตกเป็นจำเลยของสังคม และเป็นแพ้ไปแล้วครับ คงติดคุกได้หลายเดือน เพราะหมอปลากับพี่น้ำฟ้า ยื่นมือเข้ามาช่วย ทำให้ตำรวจบางหน่วยงานที่ทำงานไม่โปร่งใส บุกค้นบ้านโดยภารการ ไม่มีหมายค้น ไม่มีหมายศาล บุกค้นบ้านเพราะคำว่าผู้ต้องสงสัย ของผู้สูญเสีย ทั้งที่มีน้าเขยของน้องชมพู่ บ้านติดกัน แต่ไม่สงสัย มาสงสัยลุงพลผู้บ้านอยู่ไกลกัน ผมยอมรับแบบลูกผู้ชายเลย หลังๆมาผมก็หวังผลประโยชน์นะ หวังได้ใจหลานลุง หยอกหยอกฮ่าฮ่าฮ่า ได้แค่มองวัยรุ่นพม่า พรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดในช่องผมนะครับ สำหรับใครมาดราม่าเหมือนช่องอื่น ผมจะด่าให้ยับเลยนะครับ ไม่หนำซ้ำ ค้นหาเฟซบุ๊กเอาทัวร์ไปถล่ม ควรแยกแยะ อยากรู้อะไรก็ไปที่ช่องเจ้าตัวเขาเอง ไม่ใช่ให้มาคอมเมนต์ถามช่องคนอื่น หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หมอปลาพี่น้ำฟ้าพี่ไอซ์ คนที่สร้างบ้านให้ลุงพล น้องมิ้นบุคคลนี้แหละ ที่เรียกว่าหวังดีไม่ได้หวังผลประโยชน์ ส่วนคนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ พอไม่ได้ดังที่ต้องการ ก็โพสต์เวียง ลืมไปหรือเปล่าว่าลุงพลดังมาจาก เอฟ ซี ได้รับการสนับสนุนมาจาก เอฟ ซี ไม่ใช่มาจากคุณที่เพิ่งมาทีหลัง ประโยคที่ป้าแตนโพสต์ความจริงใจต้องดูกันยาวๆมันใช่เลย ส่วนตัวรู้สึกไม่ชอบตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเป็นคนหนึ่งที่มีเซนส์เราดูออก คนเราถ้าศีลไม่เสมอกันคบกันไม่ได้นานหรอก จริงๆนะแค่เรื่องธุรกิจแค่นี้สามารถตกลงคุยกันได้ จะโพสต์ให้คนอื่นรับรู้ทำไม ไม่นึกถึงใจ เอฟ ซี บ้างเลยไม่ชอบตั้งแต่โดดไปบ้านนู้นแล้วแต่แรกแหละ เราดีใจที่ลุงกับป้ายังเลือกพี่ไอซ์ เนาะแค่นี้ก็เอาเป็นประเด็นแทนที่จะคุยกันตรงๆแต่เลือกที่จะโพสต์ให้คนอื่นมาตั้งคำถาม ถึงไม่มีใครอยู่กับเขาไงไม่ได้ดั่งใจเขาก็เหวี่ยงวีน ใช่พี่ชาญชัยแกก็ยกตัวอย่างว่าแกก็หวังผลประโยชน์กับลุง แต่แกจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ลุงเพื่อตอบแทน ใช่แล้วค่ะหมอปลากับหมอน้ำฟ้า ที่สุดของที่สุดแล้วกับความจริงใจ ที่มีให้ลุงกับป้า รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะลุงพล เขาเป็นพี่น้องกันจริงๆพี่นางฟ้าหมอปลารักครอบครัวลุงพลป้าแตน เหลือคนที่รักกันแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ เอาที่สบายใจของเขานะจักกี ลุงกับป้าก็อยู่ตามประสาของแกเดินทางสายบุญต่อไป คนมีกรรมตามไม่ทันทางใครทางมัน วงการมายาคือวงการมายา อะไรที่เป็นของแท้ก็จะยังอยู่ อะไรที่ปลอมก็จะหายไป เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกช่อง คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันต้องเกิดกับคนคนนี้ ลุงกับป้าไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเขาหรอก หมอปลากับภรรยาดีก็ให้อยู่ในใจไปตลอด คนดีๆโดยไม่หวังผลประโยชน์ก็หายาก เลิกติดตามหัวโล้นเลยมาแบบนี้ถึงว่าไม่มีใครอยู่ด้วย เอานะให้มันจบเถอะจากคนอื่นก็ช่างเขา เขาจะคิดยังไงกับลุงก็ช่างเขาเถอะ ยังไงก็รักหมอปลากับพี่ฟ้าเหมือนเดิม คนที่จริงใจจะไม่หวังผลเพื่อประโยชน์ของตัวเอง พอไม่ได้ดั่งใจก็พร้อมจะแทงเสมอ เลิกติดตามคนไม่มีหวีไปแล้วค่ะแก่แล้วคิดไม่เป็น น้องจักกีแคปได้โดนใจหมอป่าคุณน้ำฟ้า มาตั้งแต่ลุงป้าต้องการใครสักคนนะตอนนั้น เราเองดูแล้วน้ำตาไหลเลย น้องไอซ์ก็ด้วยแต่น้องต้องทำหน้าที่เลยทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่บอกลุงกับป้าบอกลุงว่าไม่ผิดก็ต้องสู้คำนี้แหละที่น้องไอซ์พูด หมอป่าคุณน้ำฟ้าก็ช่วยอีกติดตามมา แต่แรกแล้วดูข่าวทุกวันเริ่มตั้งแต่เด็กหายและยาวมาเลย เพิ่มเติมก็คือผู้ใจบุญที่สร้างบ้านให้กับลุงด้วยผู้ปิดทองหลังพระ และก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งที่น้องจักรีได้มีการโพสต์นะคะโดยได้โพสต์ว่า ตั้งใจจะมาเกาะลุงกับป้ามากกว่าทำทีหางานให้แต่ก่อนหลายคนไม่รู้จัก ผมเองก็ไม่รู้จัก ตอนนี้กำลังดังเริ่มจะหาเรื่องแบล็กเมย์เขาแล้ว ไร้สาระชิบหาย แต่ก่อนผมไม่รู้จักเลยว่าเขาเป็นนักปั้น แบบสอนเดินแบบด้วยฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวก็เอาทัวร์ไปถล่มหรอก ทัวร์ผมไปรับรองแซบเวอร์ เซฟอนุสาวรีย์เตี้ยมอชอเมื่อไหร่จะเสร็จครับเป็นเจ้าของทุกเกาะจริงๆผมยอม ย้อนดูวีรกรรมทวงบุญคุณดาราที่ปั้นก็มีเยอะ หลายๆคนก็รู้จักเขาเพราะลุงทั้งนั้นแหละ บางคนก็รู้จักเขาเพราะข่าวจากคังและเตี้ยมอชอแต่ที่แน่ เอฟ ซี ลุงทั้งนั้นทุกวันนี้ ใครจะไปรู้จักฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่งจะรู้ตอนมาทำละครที่กกอกนี่เอง หลังจากที่โพสต์ของน้องจักรีได้มีการโพสต์ออกไปนะคะ ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น บอกว่า ก็พอรู้จักบ้างดังไล่เลี่ยกับโกโก้นักปั้นอีกคน แต่ไม่เป็นที่นิยมมาเป็นกระแสเพราะลุงพลนี่แหละครับ รู้จักมานานละค่ะแต่เขาไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ก็เพราะเขาทำกับทุกคน เหมือนทำกับลุงป้านี่แหละค่ะ ทำตัวเป็น กูคือแกนจักรวาลประมาณนั้นล่ะค่ะ ถ้าจะเอาทัวร์ไปถล่มพี่ว่าอย่าดีกว่าค่ะ จากกันด้วยดีกว่า กลัวความเสียหายจะตีกลับมาที่ลุงกับป้าค่ะ เขาหลุดจากลุงป้าแล้วก็ปล่อยเขาไปดีกว่าค่ะ ใจจริงพี่คิดมานานว่าคนคนนี้ไม่ได้จริงใจอะไร เพราะมาเจอลุงกับป้าทีไร นางจะเอาแต่ไลฟ์สร้างภาพ มาทำงานห้านาที แต่สร้างภาพห้าชั่วโมง แต่ไม่อยากพูด ปล่อยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่พี่คิดค่ะ อาชีพปั่นนางแบบไม่แคร์สื่อ ก็จะเป็นแบบที่เห็น เงียบจนหาที่เกาะไปเรื่อยๆ เหมือนหนอนผีเสื้อ เกาะกินใบอ่อนหมด มีปีกก็บินหนี ก็หาที่เกาะใหม่ไปเรื่อยๆ สรุปว่างานเดินแบบบ้านลุงพลยังมีไหมคะ ส่วนตัวไม่สนใจ เพราะรักลุงพลป้าแตน ดูออกลุงป้าสู้ๆความดี เพิ่งรู้เหรอ ป้ารู้ตั้งแต่เขาเริ่มจะเข้าแล้ว เอาจริงๆนะ เขาก็ไม่แตกต่างจากบ้านนู้นหรอก นิสัยแบบนี้แหละ คนดังหลายๆคนถึงได้หนี และไม่มีใครกล่าวถึงเลย ที่เหลืออยู่ไม่ดัง ที่มีคนรู้จักเพราะลุงทั้งนั้น เขาเป็นคนประเภทหนอนผีเสื้ออ่ะ หาที่เกาะ พออิ่มตัวก็บินหนี และหาที่ปล่อยไข่ใหม่ เขาเป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะ ปั่นใครได้ไม่ดัง แต่คนที่ดังต้องไปอยู่กับคนอื่น ไอ้คนที่อยู่เดี๋ยวมันอิ่มตัวมันก็ไป ตอนนี้มันก็เกาะเพราะยังไม่เป็นที่รู้จักของวงการ ตอนนี้เริ่มมีคนรู้แล้ว เพราะพากันมาเกาะลุง ขนาดเด็กที่ไปโชว์ตัวงานลอยกระทง บอกดังช่องสาม ที่ไหนได้ก็เป็นแค่ตัวประกอบนิดหน่อยเท่านั้น ให้เขาปล่อยกระแสไปเถอะ ทุกอย่างที่เขาทำ เขาฆ่าตัวเองหมด คอยดูนะ สังคมจะโจมตีเขา เรื่องงานแฟชั่นนี่แหละ อีกหน่อยก็ไม่มีใครร่วมงานด้วย เพราะเขาเป็นแบบนี้แหละ และอีกอย่าง ป้าคงเคืองเรื่องโปรยทานเข้าบ้านลุงชาญหรือเปล่า ไปคิดเอานะ ว่าถ้าเป็นเรา เราจะรับได้ไหม ที่มีคนมาทำแบบนี้กับบ้านพ่อแม่เรา ถูกใจเม้นนี้มากครับ คนนี้เป็นนี้แบบนี้มานานแล้วครับ จริงครับ เกาะไปทั่ว เอาจริงๆ ผมมารู้จักเขาแบบจริงจัง เพราะว่าลุงพลนี่ล่ะ แต่ก่อนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ก็แค่นักปั้นดารา พี่รู้จักเขามานานแล้ว ตั้งแต่ปั้นยุ้ยจิรนันท์ แต่ยุ้ยไม่ดังเพราะเขา ไปดังเพราะผู้จัดละคร น้องแอบไปแคสงานเอง แล้วคนคนนี้ก็เคยออกมาโจมตีเขา จนยุ้ยดังก็เลิกด่าเขา ตอนนี้จะเอาชื่อเขามาอ้าง เคยปั้นเขา ทุเรศมาก อ้ำพัชราภา เอ๊ะ อิสริยาสายสนั่นอีกคน ใช่ แต่มีคนกล่าวถึงเขาหรือเปล่า ว่าเริ่มต้นมาจากไหน ที่เขาดังเพราะเขาหนีไปทางนั้น